สวัสดีครับพี่น้อง ปลาดุกครับผม ปลาดุกทอดหอมๆ ปลาดุกทอดหอมๆครับผม ทอดสี่โตก็อิ่มแล้ว กินกับตำบักถั่วครับมื้อนี้ครับผม ปลาดุก ปลาดุก นี่ ทอดกรอบๆครับผม มันๆ แซ่บๆครับผม เดี๋ยวตาหน่อยสิตำบักถั่วบัดนี้นะพี่น้อง ตำบักถั่วแล้ว แหลกแล้ว ตำใส่พริกแห้งครับผม เดี๋ยวจะไปกินข้าวนำกันเนาะครับพี่น้อง ว้าว ใส่อีปูครับผม อีปูดอง ยั่ว ตำบักถั่ว กินกับทอดปลาบัดนี้ โอ้ย หอมคัก ปูแม่ ว้าว ตำบักถั่ว ตำบักถั่วทอดปลา ทอดไส้กรอกพี่น้อง มาแซ่บๆนำกัน กับข้าวเช้าเฮา
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มากินข้าวนำเพชรจ้า ทอดไส้กรอก ทอดปลาดุก
สวัสดีครับพี่น้อง มากินข้าวนำกันครับผม
มาเด้อ สั่งเลยเด้อปลา
ตำบักถั่ว โอ้ ผักพาย บ่ได้เอาฮากมันออก
มื้อนี้สิส่งให้พี่น้องเฮา
เพื่อสิได้ปลูก
ปลูกใส่กระถางเหรอ
โอ้ อีปู อีปูหน่วง อีปูตวง
อีปูโหน่ง นี่เด็กกล้วย ปลาแรงปลาแรงหนึ่ง ปลาดุกข่อยแซ่บครับพี่น้อง
นี่มาอยู่ มันช่วยแม่บีเพิ่งขายไส้กรอก ชวนมาก็บ่มา
ไปขายของก่อนเพิ่นมา เนี่ย กินรส
ตำบักถั่วอย่างแซ่บ
ห่วย
ผักพายหน่อย บ้านเฮากินกับตำหุ่งกับตำบักถั่ว
สั่งได้จ้า
รสชาติออกมันๆ เมืองนอกกินกับ กินกับพาสต้ากินกับ เอียงก็ สปาเกตตี้ แก้เลี่ยน นัวครับ ได้ไหมกลาง
กินได้เบิดตัว มาเด้อมาเด้อกินข้าว
นี่ไปขายของกับแม่บีเพิ่นย่าง เข็นรถไปซอยแม่ ส่วนมากกับมาก
ใส่รองเท้านักเรียนไหม
เอิ้นลูกค้าซอยแม่เพิ่น ไส้กรอกด้วยจ้า
เออลูกค้าดีดี ไส้กรอกบ่จ้าท่านเห็นผู้ใดย่างไก่กันเลย
วันจันทร์ยังไปโรงเรียนพี่น้องถามว่านี่เนี่ยบ่ไปโรงเรียนบ้าง
วันจันทร์
วันจันทร์ครับ
เพิ่งที่บ่มีไข่มื้อนี้เด้พี่น้อง
ดีขึ้นแขวเพิ่นก็เศร้าปวด เจ้าเชื่อข้อยอยู่บ่บัดนี้
มื้อเช้าแปรงฟัน
ฮะ
เชื่อปะ เชื่อปะยัง
นี่ข้อยบอกเจ้า ว่า บ้านเฮามันอันน่ะ
เออเชื่อไปเห็นกับตาเลย
เชื่อข้อยบ่
เป็นหยังก็เป็นจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ บ่เข้าใจ เฮาคนเฮาทำมาค้าขาย
มันว่าอย่างกันเลยลืม
เป็นหยังคือย้านกันได้ดีเป็นหยังคือนี่ มื้อนี้เพชรไปเห็นกับตาเลย
ถ้า เห็นเขากำลังนิดเดียว ดูหลังมาก เอาแล้ว
ไปเห็นมาสดๆร้อนๆนี่แหละ บ่แม่นของข่อยเด้ เออว่ะ คนแบบนี้ แทนที่สิช่วยอุดหนุนกันสิช่วยนี่กัน สิช่วยสนับสนุนกัน
นี่แหละ ตาหน่อยเรา หายไปว่า
เพชรก็ยัง เชื่อแน่บ่เชื่อแน่เด้ตอนตาหน่อยเว้า เพราะว่าตอนนั้นเจ้าของไปขายค่ะเห็นกับข้าวมันเหลือมานะ คือเป็นหยัง คือเป็นจั่งซี้ ทั้งๆที่ กับข้าวฝีมือเพชรก็บ่ค่อยบ่ได้ด้อยเดะ
คอยเลย พยายาม ไปขาย
บ้านอื่น เนี่ย แทนที่สิ
ถ้าคนหูจักเขาน่ะเขา นั่นไหม
เอื้อเฟื้อกันอิหยัง ซึ่งกันและกัน ป๊าดอันนี้
ถ้ากันลื่น
ด้านกันได้ดีไหมพี่น้อง แบบนี้ก็มี สุดยอด
ถ้าข่อย แล้วเราขาย บ้านอื่น เอาเบิดเฮาจังมา ลูกค้าประจำเฮาเพิ่นสั่งเฮาแล้ว ลูกค้าประจำเฮา แต่เฮาเฮ็ดเฮาลงนั่น
ถ้าเป็นคือของ คนอื่นนะพี่น้องนะ เป็นคือของ บ้านอื่นนะเขาเจ้าหุ่มรถลืมซอยกันซื้อ นี่ยานเฮาเลยดี จ้ำแจ่วแล้วก็แล้วหรอกค่ะ จ้ำซะค่ะ
แล้วเราไปบ้านอื่น
คนดีก็ดีนะ
มื้อแรกเขาเจ้าสิถามอยู่ว่าบักหลามาจังซั่น บ้านอยู่บ้านใดเหรอ เพิ่นยัง อยู่บ้านใดล่ะอ้าย พอมื้อสองมื้อสามไปเพิ่นเริ่มรู้จักเฮาว่าเฮาขายกับข้าวนะ มีหยังล่ะมื้อนี้วะ ไข่พะโล้ บ่มีบ่มื้อนี้วะน่ะ ไข่พะโล้เขาเจ้ามักบ้านเฮามักไข่พะโล้เด้ แล้วน้ำบ้านก็ได้แต่ลูกค้าประจำ
คนดีเพิ่นก็ดี คนอิจฉาก็ บ่ดี บ่ อิจฉากันมันบ่ดีดอกพี่น้องเห็นเฮาเห็นคนอื่นขายสิ
อยากกินด้วยก็ว่าก็ซื้อยำมึงเลย
เออ อยากกินอยู่ได้บอกได้หลายอยู่ แซ่บอยู่คนอื่นบอกอยากซื้ออยากกินแต่ว่าบ่อยากซื้อ
อืม
มื้อนี้ไปเห็นกับตาเลย
ไปถึงบอกไง อะไรหิอรตนานาโถ
เห็นน้องบีเข็นรถไปตะเออเหลือเลยข่อย
อัตหิอัตโนนาโถ มันบอก ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
จนว่าข่อยถามตาหน่อยว่าไปไส <laughs> บักพริก
อีปู อีปูดอง เจียวเลยนงนงดี
โน เห็นเพื่อนขายของเห็นเพื่อน ประสบความสำเร็จ ให้อวยพร ให้อวยพรให้เพื่อนประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไป บ่แม่นนินทา บ่แม่นไปเว้าบ่ดีให้เพื่อน เห็นเพื่อนขายของในออนไลน์สิ บ่แม่นว่าไปลบเขาออกจากหมู่ บ่แม่นว่าไปเว้าพื้นเขา แฮ่งเห็นคนขายของเพแฮ่งดีใจเพแฮ่งสนับสนุนพี่น้องเพแฮ่ง บ่อิจฉาผู้ใด คือจั่งน้องบีขายสิเพก็อุดหนุนซุมื้อ เพขายกับข้าวน้องบีกับป้านวลก็ซอยซื้อซุมื้อ
เนี่ย
เขาเอิ้นว่าพึ่งพาอาศัยกัน
มีสังคมหนึ่ง และ มีสองสังคม สังคมหนึ่งจะพัฒนาไปเรื่อย สิช่วยเหลือเกื้อกูลกัน อีกสังคมหนึ่ง สิ คอย ยื้อแย่งขัดกัน เจ้าว่า สังคมไหนสิเจริญ
สังคมช่วยเหลือกัน
สร้างบ้านแปลงเมืองได้
สามัคคีกันพู้นแหล้ว
ฮะ
สังคมคอยช่วยเหลือกันพู้นแหล้ว
เออ ทรงผมข่อยเป็นจั่งใด
ข่อยตัดให้เด้อพี่น้อง
เจ้าว่าทรงหยัง ข่อยว่าทรงแจ๊บแปงโฮ ข่อยบอกแม่ข่อยตัดทรงแจ๊บแปงโฮนี่นะ เอาถ้วยครอบปึ๊บ ตัด ง่ายๆ เร็วความ นี่ยังหัวเราะ
ออกมาได้ทรงนี้แล้วพี่น้อง เบาหัวบ่
<coughs> น้องแซ่บ อีปูแหม พี่น้องถามว่า อายคนบ่ อายเฮ็ดหยัง บ่ได้อายพี่น้อง บ่มีไผ คนอยู่บ้านเฮาบ่มีไผกล้าตัดทรงนี้ดอก คนดีๆ เขาบ่ตัดดอก
เอา
เอา บ่มีแนวไว้ อีปูแซ่บ
เจ้าเข้าไปคนเดียวได้นี่เฮ้ย
เออ
บ่มีคนอยู่
เอาลูกมานำบ่
เอามาดัว เจ้าได้ไปส่งของให้ข่อย
แซ่บเสย ตำบักถั่วแซ่บเสยพี่น้อง แซ่บนะมีปู
ไปพี่น้อง เก็บไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ